สวัสดีค่ะทุกคนครัวบ้านแสบนะคะ วันนี้แสบก็จะมาชวนทำเมนูถนอมอาหารนะคะ วันนี้แสบจะทำเป็นมะม่วงแก้วค่ะ มะม่วงแก้วเชื่อมนะคะ นี่ส่วนประกอบก็จะเป็นนี่ค่ะ มะม่วงแก้วดิบนะคะ อันนี้ประมาณรวมเปลือกรวมเมล็ดด้วยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ น้ำตาลแล้วก็น้ำปูนใส พร้อมแล้วก็เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวแซบจะปอกล้างแล้วก็หั่นเป็นฝอยนะคะ แต่เรามาเริ่มกันเลยค่ะสับปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดเป็นเส้นๆกันค่ะ ใครจะหั่นจะยังไงก็ได้นะคะ ตามสะดวกแต่แซบจะขูดเอาเนาะนี่ค่ะ จะได้เป็นเส้นๆแบบนี้นะเรียบร้อยแล้วนะคะ มะม่วงของเรา เดี๋ยวแซบจะแช่น้ำปูนใสประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะได้กรอบๆเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกวนมะม่วงกันเลยค่ะ มะม่วงนะคะ อันนี้แสบเอาไปล้างน้ำปูนแล้วนะคะ หนึ่งน้ำ หรือสองน้ำก็ได้นะคะ ดูเหมือนกระทะจะโตไม่ทันละ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดง เดี๋ยวแสบจะเขียนให้นะคะ ว่าแสบใช้น้ำตาลทรายไปเท่าไหร่นะคะ ต่อมะม่วงครึ่งกิโลค่ะ เกลือค่ะ อันนี้หนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าใครชอบหวานชอบเปรี้ยวก็ลดหลั่นน้ำตาลเอานะคะอันนี้แสบไม่ได้ใส่น้ำตาล เอ้ย ในใส่น้ำไปเลยนะคะ แต่คือมีน้ำออกมาละสังเกตได้นะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว กลิ่นมะม่วงหอมๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแสบจะพักไว้ให้เย็นสักครู่นึงค่ะ แล้วเราก็มาตักใส่กล่องกันนะคะ นี่นะคะ มะม่วงแก้วเชื่อมของเรานะคะ ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย มันก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถทำเก็บไว้รับประทานได้นะคะ เดี๋ยวส่วนผสมแสบจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ว่าเราใส่อะไรลงไปบ้าง แล้วก็มีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะ ครัวบ้านแสบก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์คอมเมนต์ ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านแสบด้วยนะคะ วันนี้ลาไปกับการถนอมอาหารมะม่วงแก้วเชื่อมค่ะ สวัสดีค่ะ